วันนี้หัวหน้าตอนทีมงานเลยนะ
เขาบอกว่าเสื้อจะต่างสี
เอา
แต่ว่าเรามีความสามัคคีนะครับ
ครับผม
น้ำหนึ่งน้ำใจอันเดียวกัน โอ้วันนี้นักแสดงมากกว่าร้อยชีวิต
ครับผม
ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องราคาค่าจ้างนะครับ
ไม่มีราคาค่าจ้าง
อ่าใจล้วน
เขาบอกมางานวัดมอญนี้ต้องช่วยกัน สร้างสรรค์ผลงานครับศิลปินสิงโต
ครับผม
หลายหลายค่ำคืน
ก็ขอบพระคุณไปยังเจนัทบัตรตรงด้วย
ครับผม
นะครับทำไมถึงไม่ใส่ชุดเจนัทวันนั้นจะวิ่งลูกแก้วอยู่เลย
โอ้โห มาเยอะมาก
อ๋องานฟรีจะไม่ค่อยเล่นใช่ป่ะส่วนมากจะไปเล่นงานอีเวนต์อย่างเดียว
ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ
อย่างเยอะอย่างเยอะ
โอ้โห เอาแล้ว ต่อแถว ขอเสียงตบมือให้กับสามพี่น้อง
ขอบพระคุณครับ
ลูกชัยมงคลศิษย์หลวงปู่บุญมี ลูกเจ้าแม่กวนอิม นี่นะ
นะครับ
โอ้โห
คนมาเยอะขนาดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังคนที่หุงข้าวด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าหุงกี่หม้อก็ไม่รู้นะครับขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวของคุณพี่เปิร์ดด้วย
ขอบคุณคุณพิสันสุพิสิทธิ์และทีมงานแม่ครัว
ครับ ครับผม
อร่อยมากไปต่อแถว
อร่อยจริง
ก็ดูในแถวยาวขนาดเนี้ย
ๆครับผม
อ่าแต่ของเขาอร่อยจริงครับ
อร่อยครับ
วันนี้มีขาหมูด้วยนะ
ขอบพระคุณพ่อครัวแม่ครัวทุกท่านนะครับ
โอ้โห นี่ฮะขอบคุณผู้ใหญ่